แผนจะกลับมาทีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดช้าๆก็ได้หนู ทันใดนั่นเอง ทันใดนั้นเอง ที่ออกมานี่คือช้างตบมือต้อนรับคุณช้างนะครับ
ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ขุนช้างก็ได้มาหานางวันทอง
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวตัดงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
ฉันน่ะเป็นคนที่รวยที่สุดในสุพรรณเลยเรียกสั้นๆว่ารวยเว้ย
รวยเวอร์รวยเวอร์ ผมควรชื่อขุนช้างดูตัวมันเลย
น้ำจ้า
นี่น้ำจ้า
กระโถนจ้า
อะไรนะ ขนม กระโถนเออดีกินน้ำต่อ กินน้ำเสร็จแล้วกินกระโถนต่อ
กระโถนจ้า
กระโถนดีมากกินกระโถนด้วยนะ
น้ำจ้า
น้ำจ้ากินน้ำเสร็จ
ส่งไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
โอ้โหโบกเลยโบก
ไหนตาม้าจ้า
โบก
ไหนตาเรือจ๊ะ
นั่น
ไปไปเอ็งออกมาเลยค่าความดันจะขึ้นแล้ว
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแบ่งที่ผอ.ได้ความดันเยอะ ขนาดนั้นเอง ขนาดนั้นเอง
วันนี้น่ะข้าจะมาหาแม่วันทองมาหลอกว่าไอ้ขุนแผนมันตายแล้ว แม่วันทองแม่วันทอง
แล้วกุมารทองก็ออกมา
ไม่เห็นมีใครมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสาบานนะว่าไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยว โอ้โหไม่ต้องบอกให้คว้ามือขออีกทีขออีกทีเปิดประตูเปิดประตูเปิดแอะแอะ แอะ
ไม่เห็นมีใครมาเลย
สาบานนะว่าไม่เห็นน่ะ
เล่น ใจมา
เชิญเข้ามาข้างในก่อนสิ
นี่เป็นไงล่ะเฮ้ยนั่งคุยกับผู้หญิงนั่งกับพื้นเลยเหรอไอ้ผู้ชายยอดเยี่ยมมากไอ้น้อง
ฮือนางวันทองไอ้แผนมันตายแล้ว
อะไรนะ เฮ้ยไอ้ช้างอย่าไปใกล้นางวันทองเลย เพราะว่าเดี๋ยวฟันจะโขกหัวนางวันทองเข้า
หนูพูดอะไรของเองเนี่ยไอ้ช้าง
โอ้โหไอ้ เป็นไงเพราะว่าพ่อเขาได้ยังไงฮะ
นี่ไงล่ะ กระดูกขุนแผน
นี่กระดูกโธ่เอาไปต้มน้ำซุปซะเลย หัวเราะหรือร้องไห้ดี โธ่ พี่แผน เอ้า
โหแผน
โอ้เศร้ามากดิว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  ดิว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  พี่แผน พี่แผน ขณะนั้นเองก็หาบทไม่เจอ
เชื่อหรือยังจ๊ะแม่วันทองแม่วันทองมาเป็นเมียพี่เถอะ
นี่ ไอ้ช้างส่งสายตา ไอ้ช้างส่งสายตา ไอ้นี่
จะบ้าเหรอพี่ช้างผัวฉันเพิ่งตายไปนะ
ไม่เป็นไรละน้องถือว่าผ่านไปแล้ว
อย่ามายุ่งกับแม่ข้านะ
เดี๋ยวจับตบเลยลูกจับตบเลย ว่าแล้ว นางวันทองก็ไม่ยอม ขณะนั้นเอง ไอ้ช้างก็ออกไป แล้วสั่งให้ลูกออกไปด้วยเช่นกัน
มาถึง
คุณแผนคุณแผนใครคุณแผนยกมือด้วยแดดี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 แด แดดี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 แด แผน อย่าหันหลังให้ท่านประธานนะ
หยุดหยุดเอ็งเป็นใคร
ข้าคือขุนแผนไง
นี่เองสามคนเป็นใคร
บ่าวครับบ่าววี
บ่าว
ใช่ขุนแผนตัวจริงหรือเปล่า ถ้าขุนแผนตัวจริงต้องเป่าใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้
ไม่มีปัญหา
ของข้าต้องใช้ใบกระท่อม
โอ ม
โอมมลึกกึกกึยมลึกกึกกึยมลึกกึกกึย
เพียง
อย่างชอบเลยอย่างชอบ
ไหนต่อ
ไม่เคยได้ยินเหรอ10 ปี
ทำไมต้องรอ10 ปีล่ะ
10 ปีต่อมา
ขุนแผนได้ถามบ่าวไปว่าไอ้ช้างมันอยู่กับแม่วันทองใช่ไหมหืมกล้าดีนักนะไอ้ช้างกล้ามาทำกับแม่
จากนั้นเอ
ไม่ที่นี่เขาห้ามฟังสัญญาณนะพูดอย่างนี้
จากนั้นเองขุนแผนก็รีบเข้าไป เข้าเรือนไป
พ่อพ่อพ่อยังไม่ตาย
ที่ขุนแผนเข้าไปในเรือน นางสาวทองก็ได้เข้ามา
ไหลทองมันยากไม่ใช่เหรอ เอาลาวทองพี่นางลาวทอง ดู นางลาวทองเรียกเป็นลาวนะ
นี่แกรู้จักบ้านพี่แผนไหม
ขุนแผนอยู่ข้างในขอรับ
พี่แผน
อีนี่ใครเนี่ยพี่แผน
แน่แน่มีชิงนี้ก็เป็นอีกตัวนึงหรือเปล่า
ฉันเป็นเมียพี่แผนอีกแล้ว
เดี๋ยวค่ะฉันมีหลวงพี่แผนค่ะ
ฉันก็เป็นเมียพี่แผนเหมือนกัน
นางลาวทองและนางวันทองได้ทะเลาะกัน จนนางลาวทองได้ล้มลงในอ้อมแขนของ
โอ้ยช้างอ่ะ
โอเคพี่แผนฉันยกให้ก็ได้ ไปพี่ช้างไปดูหิ่งห้อยกัน
วันทองอย่างอนพี่เลยนะ
สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจบแล้ว
หมดแล้ว มือ